สวัสดีครับ แนะนำวิธีการตั้งค่า IP ADDRESS นะครับ ของเครื่องพิมพ์ฉลากความร้อน Sewoo LK B สามศูนย์ ทู อี ตัวนี้นะครับ เราตั้งค่า IP ADDRESS เพื่อเราจะพิมพ์ผ่านสาย LAN นั่นเองนะครับ อันดับแรกนะครับ วิธีการตั้งค่าเนี่ย เราต้องเอาเครื่องพิมพ์เนี่ยมาเสียบ ยู เอส บี กับคอมพิวเตอร์ของเราก่อนนะครับ แล้วก็จะมีโปรแกรมบนคอมสำหรับการตั้งค่า IP นะฮะ อ่าโอเคอันแรกนะครับ อันดับแรกก็เอาเครื่องพิมพ์มาต่อ ยู เอส บี ก่อนนะครับ กับคอมพิวเตอร์นะครับ อ่านี้ต่อยังไม่ต้องต่อ LAN นะ ต่อ ยู เอส บี อย่างเดียวก่อน แล้วบนคอมพิวเตอร์นะครับ มันจะมีโปรแกรมตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใต้คลิปนะ มันจะชื่อว่า Sewoo Label Printer Configuration Tool นะครับ เวอร์ชันสี่ ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นโฟลเดอร์นะ ก็เข้าไปเลยครับ ปึ๊บ เข้าไปก็จะเจอกับ อ่า ไอคอนตัวนี้นะครับ นี่ Sewoo Label Printer Configuration Tool เวอร์ชันสี่ dot exe นะ ก็เปิดขึ้นมาครับ ดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมา นี่ครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะ ก็ให้เข้าไปที่ ตรงข้างบนนะครับ ที่เขียนว่า communication ตัวนี้นะครับผม อ่าโอเค แล้วเราจะใช้ เราจะตั้งเลขอะไรนะครับ ให้ให้เราเปลี่ยนตรงนี้บรรทัดที่เขียนว่า IP ADDRESS ตัวนี้นะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นเบอร์หนึ่งห้าห้าห้านะหนึ่งห้าห้าโอเคหนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่งห้าห้าก็ใส่เข้าไปหนึ่งห้าห้าโอเค ตรงพอร์ตอะไรก็ไม่ต้องสนใจนะครับ ไอ้พวก gateway แล้วก็ตั้งให้ตรงกับ network ที่เราจะใช้งานนะครับผม โอเค พอเรียบร้อยแล้วกด save หนึ่งครั้ง เครื่องจะร้องนะ แบบนี้นะครับ เครื่องร้องแบบนี้คือจบแล้วเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เครื่องพิมพ์ผมจะเป็นเบอร์หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่งห้าห้านะครับ ก็ก็ปิดไปเลย อ่า เดี๋ยวเรา test หน่อยนะครับผม test กันหน่อย ก็อันดับต่อไปนะครับ ก็ให้ไปเปลี่ยนใน driver นะครับ ก็ต้องลง driver ก่อนนะ ในที่นี้ผมลง driver แล้วนะครับ วิธีการลง driver ผมถ่ายไว้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับ เราต้องลง driver เป็น ยู เอส บี ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ไปเปลี่ยนพอร์ตมันให้เป็น LAN ซะนะครับ จาก ยู เอส บี ให้เป็น LAN โดยการคลิกขวาเลือก Printer Property ครับ ตรงหน้านี้นะครับ ตรงแท็บแท็บพอร์ตเนี่ยเข้าไปนะครับ ปกติมันจะเป็นตอนนี้มันจะมี ยู เอส บี อยู่นะ เราต้องเปลี่ยนพอร์ตให้เป็น LAN ก่อนนะครับ โดยการกดคำว่า add port ครับ แล้วก็เลือกเป็น เป็น นี่ครับ standard ที ซี พี ที ซี พี ไอ พี port ตัวนี้นะครับ แล้วกด new port แล้วก็กด next ครับ ตอนนี้ก็ใส่เลข IP ADDRESS ของเรานะครับ ที่เราตั้งไว้เมื่อกี้คือ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่งห้าห้า นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วกด next ครับ อ่า แล้วก็รอ รอมันหมุนสักแป๊บหนึ่งนะครับ ประมาณ สองสาม นาทีนะครับ ตรงหน้านี้จะใช้เวลาพอสมควรนะครับ แล้วแต่ แล้วแต่คอมแต่ละคนเลย บางคนก็แป๊บเดียว บางคนก็นานนะครับ เราต้องรอให้มันเสร็จก่อนนะครับ อ่า พอเสร็จแล้วนะครับ มันจะมาหน้านี้นะครับ เรากด next เลยครับ แล้วกด finish ครับ มาเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้กด close ปิดไปนะครับ อ่า ตรงนี้ก็ลองดูว่าพอร์ตมันเลือกไปที่พอร์ต มันจะต้องติ๊กถูกไปที่เลข ไอ พี ที่เราสร้างไว้เมื่อกี้คือ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่งห้าห้า แบบนี้นะครับ แล้วกด apply ทีหนึ่งนะฮะ เสร็จแล้วเครื่องพิมพ์เรานะครับ ก็มาต่อสาย LAN ได้เลยนะครับ เอา ยู เอส บี ออกไปเลยครับ ถอด ยู เอส บี ออกไปเลยนะครับ แล้วก็เอาสาย LAN เสียบเข้าไปนะครับ สาย LAN อีกฝั่งหนึ่งก็เสียบเข้าเราเตอร์อินเทอร์เน็ตของเราธรรมดาเลยนะ โอเคเสียบแลนแล้ว ทีนี้ก็ลองพิมพ์ test นะครับผม ลองพิมพ์ test อ่า ping เจอเรียบร้อยนะครับ พิมพ์ test ก็คือเข้าไปที่แถบ General นะฮะ แถบ General แล้วก็จะมี Print Test Page นะครับ ปุ่มนี้นะ กดทีหนึ่ง นี่ครับ ก็จะพิมพ์ออกแล้ว อันนี้พิมพ์ผ่านสาย LAN นะครับ ก็คือเรียบร้อยแล้วครับ ใครคอมพิวเตอร์เครื่องไหนจะพิมพ์เนี่ย เราก็ไปลง driver นะครับ แล้วก็ตั้ง IP address ให้ตรง แล้วก็จะพิมพ์ออกได้เลยนะครับ แค่นี้นะครับสำหรับการตั้งค่า IP address ของเครื่องพิมพ์ Sewoo LK B สามศูนย์ ทู อี ครับผม ขอบคุณครับ